เลี้ยวขวาตามป้าย ตลาดน้ำบางคล้า นี่มาเที่ยวต่างจังหวัดกันอีกแล้ว
อืม
สถานี ขนส่ง ผู้โดยสารตลาดโต้รุ่ง เทศบาลตำบล Bang Khla เริ่มได้กลิ่นละ กลิ่นตลาดน้ำ
ได้กินเลย
ไม่ใช่กลิ่นโก
โอ้เมื่อเช้ากูไม่ได้อาบน้ำ
อ้าวเหรอตายแล้ว
<laughs> รีบไง
นี่ เห็นป้ายไหมนี่ทางเข้าตลาดน้ำบางคล้า
โอ้ย นี่เหรอข้างในเนี่ย
ตลาดน้ำแพที่8นี่มีคนโบก เข้าไป ทางนู้นเหรอ
อ๋อเข้าไปเลย
สถานีดับเพลิง
คืออะไรวะ
อ๋อที่จอดรถ
อ๋อ
มีห้องน้ำด้วย ดีจัง สถานีตำรวจภูธรบางคล้านี่ อ้าวจอดได้
จอดตรงนี้ก็ได้เหรอ
ข้างบนนะ มันขึ้นทางไหนอะ
นี่
หาที่จอดก่อน เสื้อเหลืองนี่มันคนโบกอะ นี่ไงเขาชี้ละ เลิศ น่ะเห็นป้ายไหมตลาดน้ำบางคล้า
เข้าไปนี้ก็ได้เหรอ
ใช่
ตรงนี้ก็ได้
จอดรถที่สอนอ สวัสดีค่ะ นี่ไงถึงแล้วทางเข้า ตอนนี้
ตอนนี้
เราอยู่กันที่ ตลาดน้ำบางคล้า
จะเล่นอะไรเปิดไมค์แล้วใช่ไหม
<laughs> ทางเข้า นี่อำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทรา ดีงาม เขาตั้งวงอะมาเล่นดนตรี ตลาดเขาก็มันเป็นเหมือนโป๊ะริมน้ำอะเนาะ แม่น้ำบางปะกง ของขายเยอะแยะมากมายอุ้ยปลาสลิดตากตรงนี้ขายตรงนี้เลย ท้องฟ้า <laughs> เมื่อกี้ยังแจ่มใสอยู่เลยพอเรามาถึงปุ๊บครึ้มเลย
ครึ้มมาเชียว
แล้วมีหลายแพนะ
มาตลาดนี้ครั้งแรกนะ
ใช่ โอ้ มีขนมไทยด้วย
อืม
เอาแพสาม แพปลากระพงสาม แพปลากระพงทำไมมีปลาสลิด <laughs> สุดยอดเลยอ่ะ มะพร้าว แล้วเขาเปิดเพลงด้วยเนาะ มะม่วงกวนค่ะ
สนใจไหมล่ะ
เดี๋ยวเราเดินดูของก่อนแล้วก็หาอะไรกิน ส่วนของที่จะซื้อกลับเดี๋ยวค่อยซื้อ
ได้
นี่แม่น้ำ น้ำลงเหรอ
น้ำลง
ของขายเยอะมากเลยอ่ะ คนก็เยอะอยู่เนอะ
เยอะเลย ของกินนี่จะอร่อย
สุดยอด เสียงอะไรชูชู <laughs> บาร์บีคิวไก่ย่าง
เฮ้ย
กุ้งเผากุ้งแม่น้ำ100%น่ากินหมดเลย หอยทอด หิวยัง
ยัง เดิน ปวดแขน
เอาผัดไทยก็มีหลายร้านอยู่ เตี๋ยวหมู
ผัดไทยโบราณ50กุ้งสด70
อ๋อ
ผัดไทยเยอะมาก
อันนี้แพรที่ห้าเขาก็จะมีเลขอยู่ว่าแพรที่เท่าไหร่เท่าไหร่
อืมมีข้าวผัดสุทธิราชด้วยนะ
อะไรอ่ะ
ข้าวผัดกุ้ง
แอะ
แฮ่ ขยันพูดด้วย
บ้าบิ่น
เมื่อคืนนอนเยอะ
หอยครก
อ้าวมึงไม่ถามเลย
ว่า
ทำไมนอนเยอะล่ะ
อ้าวทำไมนอนเยอะล่ะ
นอนกัน8 คน
อ้าว
ถ่ายต่อ
จะขำดีไหมเนี่ย เราช่องน่ากิน
มาแล้วแวะชิมแวะทานกันก่อนได้ค่ะ
เดี๋ยวดูก่อนนะว่าจะนั่งตรงไหนเนาะ เลิศ ไอเนี้ยเยอะนะหอยคกน่ากินอ่ะเดี๋ยวกินหอยคกดีกว่า ตรงนี้ก็ว่าง โอ้ยหมึก
อ๋อแต่ละแพมันมีที่นั่งเต็มไปหมด
ใช่นี่มีที่ให้นั่ง ทอดมัน
อืม เต็มไปหมด
ฮะอะไรอ่ะ บะหมี่
บะหมี่เหรอ
อ๋อเส้นบะหมี่นี่ไง
อ๋อ
มีหลายสีด้วย
เออ
อ๋อเปล่า นี่เรือ นั่งเรือนั่งเรือ อ๋อ เหมา300เนี่ยเขากำลังฮิตเลยนะสายมูพิฆเนศ แถวนี้ก็ที่เที่ยวเยอะ เรือมาถึงแพ6อุ้ยร้านกาแฟสวยมากเลย มีทางเดินด้วยข้างบน ทางเดินริมเหมือนริมน้ำริมเนี่ยนะ
นี่น้ำมันขึ้นมาถึงนี่
ใช่ตอนนี้มันลงอยู่ แต่ตรงนี้มันเป็นเหมือนโปะ
เออ
พอน้ำขึ้นก็จะลอยขึ้น ใช่ไหม
ใช่ใช่
<laughs> ถ้ามีดอกไม้ขายด้วย มีผักด้วย อ๋อมีลาบูบูด้วย ผัดไทย เนาะผัดไทยหอยคกพวกนี้เยอะ น้ำแข็งใส แพ7
เอาตามให้หยิบแป้น
ส้มตำมีนะ ก็มี8แพ บะจ่าง บะจ่าง บ้าบิ่น
มะม่วงกวนเนรัญชรานะคะ
<laughs> ผลไม้ ส้มโอ35ซื้อส้มโอกลับบ้านไหม
อืม
อะโวคาโด หอยหน่า
มะม่วงกวน
ทางด้านนี้เลยนะครับสำหรับท่านที่ท่านไหนสนใจรอบนี้นะครับ
ตรงนี้ก็เป็นวัด
กว่าจะไปถึงมันก็สั่นสะพานกันเละหมดมันจ้ะ
เหลือเวลาอีกประมาณ 10 นาทีนะครับ รอบนี้เหลือเวลาอีก10นาทีเรือเราออกแล้วนะครับไปนั่งเรือนะครับรับลมเย็นชมทัศนียภาพอันงดงามของลุ่มแม่น้ำบางปะกงกันได้นะครับรอบนี้เหลือเวลาอีก10นาทีนะครับเดินตรงไปซื้อบัตรซื้อตั๋วทางด้านนี้ได้เลยนะครับฝั่งตรงข้ามตลาดน้ำบางคล้าของเรากันก่อนนะครับเราจะพาทุกท่านนั่งเรือชมทัศนียภาพสองข้ามฝั่งแม่น้ำบางปะกงลองเกาะลัดซึ่งเป็นเกาะน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออกเลยทีเดียวและเรายังพาทุกท่านนะครับแวะขึ้นทำบุญปิดทององค์หลวงพ่อผอมนะครับอายุกว่า200
แพสุดท้ายแล้วมีแค่ 8 แพนี่ กุ้ง แห้ง ถ้ากินนะขนมไข่ <laughs>
ปีณวัดทุ่งกลางชมความงดงามของวัดพุทธคยานซึ่งเป็นวัดแห่งเดียวที่อยู่บนเกาะลัดชมความอลังการของพระอุโบสถสีทองวัดปากน้ำโจโหล
ถ้าเข้าทางวัดก็ได้นะ ขนมเทียนเนื้อ
ชมความภาคภูมิใจของชาว Bang Khla นะครับพระสถูปเจดีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชและเรายังพาทุกท่านชมความมหัศจรรย์ของพระชาว
อ๋อ
เนี่ย 50
ไม้ไผ่วัดโพ Bang Khla ด้วยนะครับ
นั่ง
ถ้าได้สนใจนะครับเรามีเหลือเวลาอีก10 นาทีเรือเราจะมาจอด
แบบไม่ต้องเหมา
เออ
เทียบท่าแล้วนะครับเรามีเหลือเวลาอีก10นาทีเรือเราจะมาจอดเทียบท่าแล้วนะครับเรือของเราเป็นเรือลำใหญ่นะครับนั่งสบายปลอดภัยแน่นอนนะครับเรามีทีมงานดูแลทุกท่านอย่างใกล้ชิดนะครับ
50 บาทแต่ถ้าเหมาก็ 300 นี่เหลื อ2 ชั้นด้วย
ถ้าได้สนใจนะครับเดินตรงมาซื้อบัตรซื้อตั๋วกันได้เลยผู้ใหญ่เพียงท่านละ50 บาทเด็ก30
น่านั่งเนาะ
บาทเท่านั้นนะครับไปนั่งเรือด้วยกันนะครับสำหรับรอบนี้นะครับ
กุ้งเป็น
ตัวเบลเลอร์
ผมรอบ 11 โมงตรงนะครับ
เห็นกุ้งทำไมกูต้องกลืนน้ำลายด้วย
<laughs> ไม่ต้องกินแล้วล่ะ ข้าวตู20กินเป็นไหม
อืม
จะหอมหอม ปลาหวงปลาหวาน ผลไม้ก็เยอะนะ
รู้เรื่องเพราะเมื่อวานมันใส่กระเป๋าสะพายมา
<laughs> เฮ้ยดอกแคร์
หลอนค่ะ ผักบ้านเลยค่ะน้อยหนา40 บาทเลยจ้ะ
นี่ลูกอะไรอ่ะ
3 ถุง 100เลยพี่น้อยหนาบ้านค่ะ
อ๋อ
เพียงแต่ลูกมันย่อมหน่อย
น้อยหน่าบ้าน นี่บรรยากาศริมแม่น้ำ
บริการรับเรือรอบก่อนนะครับรอบนี้นะครับผมเหลือเวลาอีกประมาณ5นาทีนะครับ
ก๋วยเตี๋ยวปากหม้อ
รอบนี้เหลือเวลาอีกประมาณ5นาทีนะครับนักท่องเที่ยวท่านไหนสนใจนะครับเดินตรงมาที่บัตร
หนึ่งชามมี8คำ
ได้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับเรือของเรากำลังจะมาเทียบท่าแล้วนะครับท่านไหนสนใจนะครับเดินตรงมาที่บัตรซื้อตั๋วด้านนี้ได้เลยผู้ใหญ่เพียงท่านละ50 บาทเด็ก30 บาทเท่านั้น
ดีงาม
เรือของเราเป็นเรือลำใหญ่นะครับนั่งสบายปลอดภัยแน่นอน
มันดูบ้านๆเนี่ยเนอะ
ใช่ผลไม้ขนมเนอะ
ทีมงานดูแลทุกท่านอย่างใกล้ชิด
ใช่
ชาวบ้านทำขาย
สนใจนะครับเดินตรงมาที่บัตรซื้อตั๋วด้านนี้ได้เลยนะครับ
เฮ้ยทองม้วนสด
50 บาทเด็ก30 บาทเท่านั้นนะครับตอนนี้เรือของเรากำลังมาเทียบท่าแล้วนะครับนักท่องเที่ยวท่านไหนสนใจนะครับซื้อบัตรซื้อตั๋วด้านนี้ได้เลยนะครับ
ใช่ สนปะล่ะ เนี่ยเห็นไหม
นี้เราจะไป
เขามีถังอยู่ข้างล่างเหมือนแบบลอยได้ตามน้ำ
อ๋อ เวลาน้ำมันขึ้นมาเงี้ย
อะไรอ่ะ เออ ลูกชิ้นหมู อบหม้อดิน
ลูกชิ้นปลามันอบไม่ได้เหรอ
เฮ้ย อารมณ์เสีย กินไหมเนี่ยสรุปว่ากินไหม
เดินก่อนเดินก่อน ไม่ใช่ที่เดียวที่เราจะ
เตี๋ยวหมูโบราณ
อร่อยจริงไม่ผิดหวังจ้ะพี่ทานได้เลยจ้ะ รับประกันความอร่อยจ้ะ
ค่ะ มีก็มี ก๋วยเตี๋ยวหลอด ก็บ่งบ้าบิ่น หมูสะเต๊ะเว้ย ก๋วยเตี๋ยว
หมากขาย
หมากลูกละบาท <laughs> ถูกว่าอะไรลูกละบาทเดียว <laughs> อีกไม่กี่ปีแล้วก็กินหมากแล้ว
ตอนนี้ก็กินอยู่เนี่ย
<laughs> บ้าบอ ก็ประมาณนี้เนาะ
อืม
ตลาดน้ำบางคล้า สนใจนั่งเรือ
สนใจนั่งเรือส่วนตัวไม่ต้องรอเวลาแวะตามวัดได้ด้วยนะฮะ
อ๋อ
สะดวกสบายปลอดภัยลำละ300เท่านั้นนะครับ
300 บาท คนเยอะอยู่นะ
มันเยอะคนมานั่งกินเยอะ
อุ้ยเรือ ไปดูเรือ อืม เห็นเรือไหม
เห็นดิ
เออ นี่อันที่เขาไปนั่งกัน
เออที่เราไปนั่งกันมันแวะตามวัดก็ได้นะ
ใช่
ใช่ แวะที่นี่ที่เดียวจบ
ตลาดน้ำบางคล้า ถ่ายรูปไหม <laughs> มองไม่เห็น ดูหอยดิ
อืม
มีคลื่นด้วย
เรือวิ่งเมื่อกี้ไง ลมเย็นสบาย
ใช่ ไม่ค่อยมีบ้านคนเลยนะฝั่งนู้นเนาะเป็นพวกต้นอะไรนะต้นจากต้นจากเนาะ
เออ ใช่ปะใช่เลย
ใช่แหละ ริมน้ำก็จะต้นจาก คนเยอะมากเลย ถ้าสนใจมาเที่ยวกันได้นะทุกคนเขาเปิดวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์ น่ากินมากเลย
อะไรอ่ะ
ทำไมเงียบจัง
ฮะ
ทำไมเงียบจังคนดูถาม
ฮะ
คนดูถามทำไมเงียบจัง
มัน
เจ๊แป้น ปลาทูต้มเค็ม
อร่อยนะคะ อร่อยมากเลย
ซื้อไปชิม
เอาไหม70มีกี่ตัว
สนใจ
ตัวเดียวเหรอ กะเพรา ต้นไม้ ซื้อป่ะล่ะ ซื้อขนมไหม20 บาท ซื้อไหม ค่ะ เดี๋ยวจะไปต่อ
ไปต่อไปต่อ
ประมาณนี้เนาะ ตลาดน้ำบางคล้า ก็พามาเดินเล่นชมบรรยากาศตลาดริมน้ำกัน
หนูจะตั้งใจเรียน เรียนจบหนูจะกลับมาพัฒนาบ้านของหนู
เดี๋ยวลากันแถวนี้เนาะอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยเจอกันคลิปหน้าขอบคุณทุกคนสวัสดี บ๊ายบายค่ะ
เอาแง่งขิงด้วยเหรอบ๊ายบายครับ
เออ เออ พี่เบิร์ดมา จอดรถฟรี